วิธีสร้าง วันแพ็ค มาตรฐานแห่งความงามนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย สิ่งที่สวยงามมากๆในอีกยุคหนึ่ง อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สวยงามในอีกยุคหนึ่ง ต่อไปครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านพามิติก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ของความงาม มากับผมวันนี้เราจะไปสร้าง วันแพ็ค ไปด้วยกัน วิธีสร้าง วันแพ็ค นั้นมันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยากนะครับ อยู่ที่ว่าใจของคุณนั้นจะสู้หรือเปล่า
ใจ สู้หรือเปล่า
พุงอันยิ่งใหญ่มากับภาระอันใหญ่ยิ่งใช่ครับไหนจะค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคของแถมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโลหิตหัวใจแล้วไหนคุณจะต้องเสียเงินไปกับการซื้อหาของกินอร่อยอร่อยในเพิ่มเติมอีกทุกๆวันแต่ถ้าคุณจะตัดสินใจเดินทางสายนี้แล้วแล้วก็นั่นก็คือราคาที่คุณจะต้องจ่ายมันนะครับถ้าคุณพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยกินอาหารที่มีไขมันคาร์โบไฮเดรตสูงเพราะว่าอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตและไขมันสูงนั้นจะมีสารอาหารที่เข้าไปสะสมในอวัยวะต่างๆของร่างกายเราได้เป็นอย่างดีการสะสมไขมันเองน่าจะทำให้ความฝันที่จะมีวันแพ็กกลมๆนุ่มๆละมุนละไมนั้นเป็นไปได้เริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับชากาแฟน้ำอัดลมช็อกโกแลตโดนัทเค้กไอติมผมรู้ครับว่าการฝืนใจกินอาหารเหล่านี้เนี่ยมันทำยากเสียเหลือเกินเหนื่อยแล้วยังต้องใช้เงินจำนวนมากอีกด้วยแต่นั่นแหละครับผม you are what you eat เราอยากจะกลมเหมือนซาลาเปาตุ๊บป่องตุ๊บเป้งเพราะนั้นเราก็ต้องฝืนใจกินไปถึงเป้าหมายให้ได้เลยนะครับการคำนวณแคลอรี่แต่ละคนจะมีการเผาผลาญปริมาณแคลอรี่พลังงานที่ไม่เท่ากันโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยปริมาณแคลอรี่เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันส่วนผู้หญิงเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวันซึ่งเราเรียกอัตราการเผาผลาญพลังงานพื้นฐานว่า Basal Metabolism Rate หากเราออกกำลังกายและขยับร่างกายมากกว่าปกติร่างกายของเราก็จะต้องการพลังงานมากขึ้นกว่าเดิมไปด้วยนะจ๊ะดังนั้นเราก็เลยจะต้องกินอาหารให้มากเพียงพอต่อร่างกายของเราแล้วถ้าหากเรากินอาหารให้เกินเกินพอก็จะทำให้เรามีไขมันสะสมที่มากพอโดยเฉพาะพุงอันเซ็กซี่ของคุณเพราะฉะนั้นความฝันที่จะมีพุงอันกะทิกลมกล่อมนุ่มนวลอบอวลชวนฝันก็จะใกล้เป็นจริงเข้าไปทุกทีนะครับออกกำลังกายเราจะต้องควบคุมกิจกรรมในแต่ละวันอย่างระมัดระวังไม่ให้มีการเคลื่อนไหวร่างกายให้มากจนเกินไปนะครับเพราะการออกกำลังกายนั้นจะทำให้ร่างกายของคุณนั้นได้เพิ่มกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อเป็นอย่างมากแล้วกล้ามเนื้อเหล่านั้นก็จะเป็นโรงงานที่จะเผาผลาญพลังงานไขมันที่สะสมอยู่ตามร่างกายนั่นเองเมื่อร่างกายของเราต้องการพลังงานหากแต่ว่าจะเป็นพลังงานจากอาหารที่เราได้กินเข้าไปแล้วถูกใช้ไปจนหมดเป้าหมายถัดไปของร่างกายก็จะดึงไขมันที่สะสมไว้ในร่างกายของเราเมื่อดึงออกมาใช้ บ่อยๆจนทำให้ไขมันของเราที่สะสมไว้นั้นร่อยหรอจนหมดไปก็จะทำให้ความฝันที่สร้างวันแพ็คของเรานั้นค่อยๆเลือนจางหายลงไปทุกทีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังมากเลยพอสมควรนะเพื่อนๆเมื่อร่างกายของเรานั้นต้องการพลังงานหากว่าพลังงานจากอาหารที่เรากินเข้าไปถูกใช้ไปจนหมดเป้าหมายถัดไปของร่างกายของเราก็จะดึงไขมันที่เราสะสมไว้ข้างต้นนี้นะครับออกมาใช้จนร่อยหรอไปหมดและถ้าเมื่อมันร่อยหรอไปแล้วเนี่ยความฝันวันแพ็คที่เราจะฝันที่จะมีเนี่ยมันก็จะห่างไกลออกไปนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องระวังกันเลยนะครับการพักผ่อนนอนหลับข้อมูลจากวิชาการนะครับได้กล่าวมาไว้ว่าการนอนดึกนะจะทำให้โกรทฮอร์โมนของคุณนั้นทำงานอย่างผิดปกติและจะส่งผลต่อความอ้วนหากเรานอนดึกไม่เป็นเวลานอนหลังสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยจะส่งผลทำให้เราอ้วนได้นะครับยังจะส่งผลต่อระบบการทำงานต่างๆในร่างกายของเราอีกด้วยผมรู้นะครับว่าการทำตัวผิดสุขลักษณะของการนอนนั้นมันช่างที่จะฝืนใจเหลือเกินนะครับเพราะปกติคุณผู้ชมทางช่องของผมเนี่ยก็จะตั้งหน้าตั้งตานอนตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปแล้วนะครับการที่เราจะต้องมาอดหลับอดนอนข่มตาข่มนอนมันก็จะแสนที่จะยากลำบากเหลือเกินนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราต้องการที่จะมีความฝันอย่างวันแพ็กจริงๆจังๆแล้วล่ะก็นะนี่ก็คือเป็นตัวผลักดันชั้นดีเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาร่วมกันนอนดึกกันจริงๆจังๆกันสักทีนะครับแต่สำหรับพวกคุณที่ต้องการวันแพ็กแล้วนี่จะเป็นตัวผลักดันให้คุณได้มันมาอย่างแน่นอนเลยนะครับเรามาทางตากันเถอะเป็นยังไงกันบ้างครับกับการที่เราจะมีหุ่นหมีที่น่ากอดดูอบอุ่นดูมีภูมิฐานเหมือนอาเซียมันจะต้องใช้เวลาในความอดทนและมีวินัยเป็นอย่างมากในการทำเป็นนิสัยท่องไว้ทุกลมหายใจเลยนะครับนั่นแหละครับคือทั้งหมดที่ผมได้กล่าวเข้ามาในวันนี้แต่ก็ยังมีเคล็ดลับอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ผมได้กล่าวมามากกว่าสี่ข้างต้นที่ผมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้แต่ผมก็เชื่อว่าที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละครับคือทั้งหมดที่ผมได้นำมาฝากในวันนี้แต่ก็ยังมีเคล็ดลับอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าสี่เคล็ดลับที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะพาท่านผู้ชมให้ประสบความสำเร็จในการมีวันแพ็กอย่างแน่นอนและเป็นของตัวเองอย่างแน่นอนที่สุดเลยนะครับและเช่นเคยครับท่านผู้ชมท่านไหนที่ไม่ต้องการมีวันแพ็กก็เพียงแค่ปฏิบัติตรงกันข้ามกับสี่ข้อข้างต้นก็จะห่างไกลจากวันแพ็กได้อย่างแน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่กำลังสู้ในเรื่องของวันแพ็กแล้วก็วันไม่แพ็กนะครับผมมิสเตอร์ฟิงฟิง สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพราะถ้าคุณไม่กดไลค์คุณก็ไม่กดไลค์นั่นแหละ มาตรฐานแห่งความงามนั้นเปลี่ยนแปลงไปตาม แล้วมาแป๊บเดียวเลยนะ อันนี้คือ อุปสรรคของการออกมาถ่ายทำนะครับมันจะมีเสียงอื่นเข้ามาซึ่ง เขาเงียบละสาม สอง หนึ่งมาตรฐานแห่งความงามนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามทุกหา หากเราออกกำลังกายหรือมากกว่าปกติ
เอาไหม